สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันในเรื่องของบทเพลงสร้างสรรค์ครับ เมื่อคราวที่แล้ว เราได้เรียนไปแล้วว่าเพลงปลุกใจนะครับ ลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะของเขาเป็นยังไงลูก คึกคัก เข้มแข็งฮึกเหิมใช่ไหม นอกจากนี้เนี่ยเพลงปลุกใจยังให้ความรู้สึกที่รักชาตินะครับ เกิดความสามัคคีนะครับ ต่อไปเรามาดูกันซิว่าเพลงสอนใจลักษณะของเขาจะเป็นอย่างไร นี่เพลงสอนใจนะครับ มีลูกบอลกลมๆเล็กๆนะครับ เป็นรูปอมยิ้มเหมือนอีโมจิที่อยู่ใน Facebook เลยนะครับ เป็นรูปยิ้ม แสดงว่าเพลงสอนใจเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ดีๆที่ดีแน่ๆเลยอ่ะ ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นจังเลย มีรอยยิ้มนะครับ จะแตกต่างจากเพลงปลุกใจเมื่อกี้มากเลยนะลูกเพลงสอนใจนะครับ เรามาดูกันก่อน แท้แดน เนื้อเพลงนะครับให้ข้อคิดคติสอนใจ ข้อคิดคติสอนใจอะไรบ้าง สิ่งดีๆใช่ไหม เราไม่ควรทำผิด เราไม่ควรทำบาป เราต้องเป็นคนดี เราต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือข้อคิดหมดเลย เหมือนกับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปุ๊บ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 เห็นไหม นี่คือข้อคิดคติสอนใจนะครับ เหมือนในนิทานเลยลูก นอกจากนี้ เขาพูดถึงอะไรบ้างเนี่ย คติสอนใจ เป็นคนดี ซื่อสัตย์ มีสติ ระมัดระวัง ได้เหมือนกันนะครับ อย่างในภาพข้างบนเห็นไหมลูก คนกำลังข้ามถนน ต้องมีสติในการข้ามถนนใช่ไหม ถ้าเราวิ่งฟึบรถชนนะครับ เรายังไม่อยากไปเฝ้าพระอินทร์ไวๆใช่ไหม ดังนั้นต้องมีสติในการข้ามถนนครับ อย่างในภาพด้านล่างนะครับ เป็นภาพเด็กน้อยผู้หญิงกำลังชี้ไปที่นาฬิกา แปลว่าต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรักษาเวลา ก็คือให้เรารู้จักตรงต่อเวลานั่นเองครับ คติสอนใจต่างๆนะครับ ทุกอย่างข้อคิดสอนใจเนี่ยให้เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยจนใช้ชีวิตระหว่างวันกินข้าวนะครับ ไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อน ไปซื้อของไปดูหนังฟังเพลงนะครับ ไปตลาดกับคุณแม่ จนกระทั่งกลับมาอาบน้ำทำการบ้านและเข้านอนเลย บทเพลงส่วนใหญ่นะครับให้ความรู้สึกที่สนุกสนานบันเทิงใจแล้วก็มีความไพเราะครับนักเรียน เดี๋ยวเพลงที่คุณครูจะนำมาในวันนี้ก็คือเพลงข้ามถนนและเพลงตรงต่อเวลาครับ นี่บทเพลงข้ามถนนนะครับ เป็นบทเพลงสอนใจเกี่ยวกับเรื่องของการมองซ้ายมองขวาเวลาจะข้ามถนนนักเรียนเห็นข้อความด้านข้างไหมครับคุณครูใส่เนื้อเพลงไว้ด้วยเพลงนี้เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็คือ ฝึกร้องนะครับแล้วก็ให้ทุกคนคิดท่าทางของตนเองนะครับส่งมาให้คุณครูดูใน ไลน์วิชาดนตรีป.2 นะครับเนื้อเพลงว่าอย่าเมอมองต้องดูข้างหน้าอีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายคำว่ายวดยานหมายถึงรถยนต์นะครับพาหนะมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ถ้ายวดยานหลายเราต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ย แล้วเขาจะมี สร้อยข้างหลังคำว่าสร้อยหมายถึงว่าเป็นวรรคเพลงที่เด็ดๆนะครับมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ้มมง เพลงนี้นะครับเอามาจากเพลงดนตรีไทยที่ชื่อว่าฟ้อนเงี้ยวครับ จังหวะและทำนองนะครับเนื้อร้องจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้าอีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนนถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
เพลงต่อไปครับเป็นเพลงตรงต่อเวลาครับเพลงนี้เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นอนุบาล เรียนชั้นป.1 นะครับจนถึงทุกวันนี้เพลงตรงต่อเวลาเราอยู่ป.2 แล้วเราก็ยังคงได้ยินอยู่นะครับคุณครูวิชาท่านอื่นๆนะครับหรือคุณครูที่สอนวิชาลูกเสือนะครับก็จะร้องเพลงนี้ตอนที่นักเรียนกำลังจะวิ่งมารวมกันเพื่อที่จะเข้าแถวหรือเรียนวิชาลูกเสือนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เพลง ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลา พวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลา วันคืนไม่คอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลา พวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลา วันคืนไม่คอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร วันเวลาไม่เคยคอยใคร
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงสอนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันสักหน่อยนะครับ เพลงสร้างสรรค์นะครับที่เราเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 มีในเรื่องของเพลงปลุกใจและเพลงสอนใจครับ เพลงปลุกใจให้ความรู้สึกที่คึกคักฮึกเหิม เสริมความสามัคคีให้เรามีความรู้สึก รักชาตินะครับ และเพลงสอนใจนะครับให้ข้อคิดสอนใจให้เป็นคนดีและเกิดความสนุกสนานด้วยนะครับ มาทบทวนกันสักหน่อยนะครับ นี่เราเรียนกันหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 บทเพลงสร้างสรรค์ครับ แล้ววันนั้น ไม่ใช่วันนั้นวันนู้นนะครับเราได้เรียนไปแล้วด้วยว่าบทเพลงนั้นช่วยให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับช่วยปลุกใจช่วยขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนอ่อนโยนช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเพลงปลุกใจนะครับ แล้วก็เพลงสอนใจในวันนี้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 บทเพลงสร้างสรรค์นะครับในเรื่องของเพลงปลุกใจและเพลงสอนใจนะครับในสัปดาห์นี้มีการบ้านด้วยให้นักเรียนทุกคน ฟัง และฝึกร้องนะครับเพลงข้ามถนนซึ่งเป็นเพลงสอนใจ ร้องให้ตรงจังหวะร้องให้ไพเราะด้วยนะครับแล้วก็ ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอตอนตัวเองร้องเพลงนะครับหรือทำท่ามาด้วยนะครับเอา2แบบเลย แบบไหนก็ได้ใครชอบร้องก็ร้องใครชอบเต้นเพลงนี้ก็เต้นนะครับส่งมาในวิดีโอของคุณครูนะครับเอาละ สัปดาห์นี้พอแค่นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2บ๊ายบาย